เรื่องแบบนั้น ผู้หญิงอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันทุกคน กูไม่รู้หรอกว่ามึงไปเจออะไรมา แต่อย่างที่กูจะบอก มึงอย่ามาทำตัวแบบนี้ แล้วคิดว่าผู้หญิงทุกคนจะเป็นแบบนั้น สะเหล่อ ผู้หญิงมันไม่ได้มีค่าแค่เวลาที่มึงพาขึ้นเตียงนะเว้ย พวกกูมีค่าในตัวเองนะ พวกกูทำงาน มึงอะเรื้อน ถ้ามึงไม่รู้จักที่จะเคารพคนอื่นที่เป็นผู้หญิงนะ มึงหัดทำความเข้าใจนิดนึง แล้วมึงหัดอยู่แบบสงบปากสงบคำนิดนึง อย่างน้อยมึงก็ออกมาจากแม่ แม่มึงก็ผู้หญิงเหมือนกัน แหม กด report รายงานกูข่มเหงรังแกมึงอะ มึงอะ เฮ้ย ทุกคนไปกด report แม่งดิ ไปกด report มัน ช่องอย่างเงี้ย ไม่ควร ถึงแม้ว่า report ไป